กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Get High Channel วันนี้ผมจะมาเล่ามังงะเรื่องมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ 1 ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำใน EP ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน 7 ล้านปีของมนุษยชาตินั้นกำลังมาถึงจุดจบ เพราะอะไรงั้นหรือ สงครามนิวเคลียร์อุกกาบาตหรือว่าการลุกรานจากต่างดาว ไม่ใช่ พี่ดูเหมือนมันกำลังจะเริ่มแล้วล่ะค่ะ ท่านพี่ 1 ใน 3 วัดคีรี น้องคนสุดท้องไกอิว 1 ใน 13 วันคีรี พี่สาวคนโตบุญฮิว สิ่งที่กำลังจะนำมาซึ่งจุดจบของมนุษยชาตินั้น ไม่ใช่อะไรนอกไปเสียจาก ประสงค์ของเหล่าเทพเจ้าผู้มีสร้างมวลมนุษย์ขึ้นมานั่นเอง ตอนที่ 1 เทพเจ้าและการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของมนุษยชาติ ณ สภาแห่งวันฮาร่าห้องประชุมหลัก ฮึ ฮึ เอื้อ เออ เอาละ กัน โฮโฮโฮมานี่สิ เจ้าตัวน้อย คนฟังทางนี้ โอ้มันก็ผ่านมา 1,000 ปีแล้วสินะ หลังจากการประชุมครั้งก่อน มาเริ่มการประชุมกันเลยดีกว่า ประธานสภาสูงวันฮาร่า สุด ตำนานเทพกรีซ 1,000 ปีเหล่าทวยเทพจะมารวมตัวกันที่สภาแห่งนี้เพื่อที่จะทำการตัดสิน ถึงการมีอยู่ของมวลมนุษยชาติ ว้าว้าเหล่าเทพเจ้าได้มารวมกันที่นี่แล้ว เป็นทิวทัศน์ที่อัศจรรย์มาก ว่าไหมคะ ท่านพี่ ถ้างั้นข้าขอถามพวกเจ้า จากประวัติศาสตร์การอยู่รอดของเจ้าพวกมนุษย์ในรอบ 1,000 ปีที่ผ่านมานี้ เราควรเมตตาให้อภัยพวกมนุษย์ หรือจะมอบจุดจบให้แก่พวกมัน เอาละถึงเวลาตัดสินแล้ว ได้เลยนี่ ข้าว่าน่าจะรีบๆล้างบางไปได้แล้วมั้ง ที่ข้าได้เห็นผ่านตามาในช่วง 1,000 ปีที่ผ่านมานี้ เทพแห่งการสร้างและการทำลายล้าง พระศิวะ อินเดียฮินดู พวกมนุษย์ไม่มีท่าทีที่จะคิดปรับปรุงตัวแม้แต่น้อย จะไปชี้นำพวกมันก็เสียเวลาเปล่า หลังจากล้างบางพวกมันแล้ว ฉันว่าเราน่าพัฒนาสัตว์อื่นซะยังดีกว่า ท่านศิวะทำไมกัน ถูกต้องแล้ว อย่างที่ท่านศิวะพูดนั่นแหละ ในช่วง 1,000 ปีที่ผ่านมานี้โลกนั้นเสื่อมลงไปมาก เทพแห่งความงาม อโฟไดต์ กรีซ ทะเลนั้นเต็มไปด้วยน้ำมันและขยะ ป่านั่นก็แทบไม่เหลือแล้ว ส่วนสัตว์ต่างๆ ก็ค่อยสูญพันธุ์ไปทีละตัว หรือจะให้กล่าวตรงๆ พวกมนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรจากแมลงด้วยที่กัดกินโลก เป็นภัยพิบัติที่จะนำโลกไปถึงจุดจบไม่ใช่หรือยังไง อโฟไดต์พูดถูก พวกมนุษย์ทั้งป่าเถื่อนและชั่วร้าย พวกมันจะเกินเยียวยาแล้วแหละ ถูกต้อง มอบจุดจบให้พวกมัน เห็นด้วย ล้างบางให้หมด กำจัด นี่สินะที่ท่านพี่บุริฮินเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ประสงค์เหล่าทวยเทพคือจุดจบพวกมนุษย์ ดูเหมือนว่ามวลมนุษย์จะต้อง มันไม่มีทางเลยที่จะชัดประสงค์ของเหล่าทวยเทพได้ ถ้าหากการประชุมจบลงที่การล้างบางล่ะก็ ถ้าเป็นแบบนั้น มวลมนุษย์ก็คงจะสูญสิ้นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงใดๆได้เลย ไม่เหลือแม้กระทั่งร่องรอยบนประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นประสงค์ของเหล่าทวยเทพแล้วก็จุดจบก็ไม่มีทางที่จะถูกหลีกเลี่ยงได้อีกแล้ว โฮโฮดูเหมือนว่าพวกเราจะได้ข้อสรุปแล้วสินะ ถ้างั้นจุดจบของมนุษยชาติเป็นอัน ได้โปรดหยุดก่อนเถอะค่ะ หือ หือ ฮะ วันคิลี่นี่ นั่นมันวันคิลี่สินะ อะไรของยายนั่นน่ะ เฮ้ย แกจะทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ ท่านพี่ บุรินฮิล ท่านจะมายุติการตัดสินของเหล่าทวยเทพซะดื้อๆแบบนี้ไม่ได้นะ อภัยที่เข้ามาขัดจังหวะในการประชุมนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากจะพูดอะไรสักอย่าง สามหาวยิ่งนัก มุนฮิล ฮะ โอดินไม่ได้พูดนะครับ ที่พูดคือเจ้านกสองตัวล้วนๆ เจ้าครึ่งเทพชั้นต่ำ ช่างกล้ายิ่งนักที่มาขัดจังหวะการประชุมของทวยเทพ เทพสูงสุดของแอนกัสโอดินนอต ดูถูกกันงั้นเหรอ มันก็จริงอยู่ที่พวกมนุษย์นั้นที่ป่าเถื่อนและหัวรุนแรง แต่จะให้กำจัดพวกแบบนั้นเลยมันก็อย่าเมินกันสิ ไม่น่าเบื่อเกินไปหรอกหรือ การจะตัดสินว่ามนุษยชาตินั้นคู่ควรที่จะได้อยู่ต่อหรือไม่นั้น ด้วยความยิ่งใหญ่และเมตตาของเหล่าทวยเทพแล้ว ทำไมเราไม่ลองทดสอบพวกเขาดูล่ะ ทดสอบพวกมันงั้นเหรอ อยากได้น้ำท่วมโลก หรือจะทำให้เกิดยุคน้ำแข็งอีกรอบดีล่ะ ไม่ค่ะ ดิฉันมีบททดสอบที่ดีกว่านั้น โฮโฮโฮ อะไรงั้นหรือ แกวางแผนอะไรไว้ล่ะ เจ้าชั้นต่ำ พูดออกมาเลยสิ ศึกระหว่างทวยเทพและมนุษยชาติ แร็กนาร็อก แร็กนาร็อก ในบทบัญญัติของวัลฮัลลา หัวข้อที่ 62 ในย่อที่ 15 สำหรับกรณีพิเศษ ศึกตัวต่อตัวระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า โดยมีตัวแทน 13 คนจากทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ได้รับชัยชนะครบ 7 ครั้งก่อนจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากฝ่ายมนุษย์นั้นพ่ายแพ้ครบ 7 ครั้ง ก็เป็นอันจบสิ้น แต่ถ้าหากบังเอิญว่าฝ่ายมนุษย์ชนะ มนุษยชาติก็ยังดำรงอยู่ไปอีก 1,000 ปี ยังไงก็ตามแต่กฎที่ว่านั้นไม่เคยได้นำมาใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่การมีอยู่ของมวลมนุษยชาติ เหตุผลนั้นคือ มันไม่มีทางเลยที่มนุษย์นั้นจะสามารถเอาชนะเทพเจ้าที่สร้างตนขึ้นมาได้ ยังไงซะ เจ้ากฎที่ว่านั้นก็ไม่ต่างอะไรไปจากมุกขำๆที่เหล่าเทพใส่เอาไว้ เฮ้ ข้าไม่รู้หรอกนะ เจ้าคิดอะไรอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไม่ได้เข้าใจอะไรเลยนะ มนุษย์น่ะเทียบเคียงพระเจ้าไม่ได้หรอก สิ่งที่เจ้าเสนอมามันไร้สาระสิ้นดี ใช่แล้ว เรียกค่าเวลายังไม่ได้ด้วยซ้ำ จะไปสู้กับพวกมันทำไมพูดบ้าๆ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากฎเก่าๆพันนั้น งั้นหมายความว่าประสงค์ของเหล่าทวยเทพคือล้างบาปมนุษย์ และหลีกเลี่ยงการปะทะกับมนุษย์สินะคะ ฮะ พวกเราต้องการล้างบางมนุษยชาติโดยไม่ต้องลงไปสู้กับพวกมนุษย์ เราไม่อยากลงไปร่วมสังเวียนเดียวกับพวกมัน อย่าบอกนะว่า พวกท่านก็แค่ปอดแหก ถ้างั้นดิฉันคงต้องขออภัยด้วย พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องซะได้ ถ้าท่านพี่ ไม่ต้องฟังความเห็นของฉันหรอกค่ะ ลืมเรื่องแร็กนาร็อกไปเถอะค่ะ หยุดเถอะท่านพี่ ท่านต้องการอะไรกันแน่เนี่ย ลืมเรื่องพวกมนุษย์ไปเถอะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปโดนประหารเอานะคะ ไปขอขมาเหล่าทวยเทพกันเถอะ ท่านพี่ บุญฮิว <laughs> เสียงหัวเราะต่างๆนานา ดังกังวานไปทั่วสภา เหมือนกันเสียงของพ่อแม่ที่กำลังเล่นกับการกลั่นแกล้งของพวกเด็กๆ มันเป็นเสียงหัวเราะเจืองๆของเหล่าทวยเทพ ฮะ พวกไม่โกรธอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ฮะ บุญฮิวนั้นมั่นใจ อะ เสียงอะไรนั่น การที่ดูถูกศักดิ์ศรีของเหล่าทวยเทพ ประโยชน์นั้นที่ทำให้เหล่าทวยเทพต่างก็พิโรธไปตามๆกัน พวกท่านก็แค่ปอดแหก หากมีคนสงสัยว่าเหล่าเทพเจ้าปอดแหกเกินกว่าที่จะไปสู้ศึกกับมนุษย์งั้นหรือ กล้าดียังไงสามหาว แกรู้หรือเปล่าว่ากำลังพูดอะไรกับเจ้าลูกผสม นี่กำลังดูถูกพวกเราอยู่งั้นเหรอ รู้สถานะตัวเองบ้าง มันก็ไม่ต่างอะไรจากถูกเหยียดหยามสำหรับเหล่าทวยเทพ ว่าแล้วเหล่าทวยเทพต้องไม่พอใจแน่ๆ ท่านพี่ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่กันเนี่ย ถูกต้องแล้ว บุญหิว มั่นใจ เทียบกับมนุษย์แล้ว เทพเจ้าน่ะหลอกง่ายกว่ากันเยอะ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง แร็กนาร็อกนั้นสินะ ช่างเป็นข้อน่าเสนอที่น่าสนใจเสียนี้กระไร พูดได้ดีนี่บุญฮิว ข้อเสนอของเจ้าแม่งโคตรน่าสนใจ แล้วก็นะ ข้าคิดว่าก็ไม่นานแล้ว ไม่ใช่หรือที่เราจะได้แสดงถึงความเกรียงไกรของเทพ เฮ้อเฮ้อเฮ้อพวกเจ้าคิดว่าไงบ้างล่ะ พวกเราควรจะจัดการมันขึ้นเลยดีไหม การประลองระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า และแล้ว ศึกระหว่างทวยเทพและมนุษยชาติแร็กนาร็อกก็ถูกจัดขึ้น เฮ้ มีอะไรนั่นหรือ แกอา ไม่ไหวแล้วค่ะท่านพี่ ทำไมท่านพี่ถึงไปประชิดประสงค์กับทวยเทพล่ะคะ หาเรื่องตายชัดๆเลยท่านพี่ แกอา เจ้าเพิ่งเป็นวัดคีรีไม่ได้นานอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่สายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพวกเรานั้นน่ะ ซึ้งเสียยิ่งกว่ากับเหล่าทวยเทพซะอีก ท่านพี่ เธอเสี่ยงชีวิตเพื่อมนุษย์ ช่างเป็นวัดคีรีที่น่าสงสารเหลือเกิน แต่ก็คงต้องมีท่านพี่เท่านั้นแหละที่ทำอะไรแบบนี้ได้ ไม่นึกว่ายอมถึงขนาดนี้เพื่อปกป้องมวลมนุษย์ พวกมนุษย์จะชนะได้จริงๆเหรอคะท่านพี่ ท่านคิดว่าฝั่งทวยเทพจะส่งใครมาเป็นตัวแทน ถามอะไรแปลกๆนะ แกอา มันแน่อยู่แล้วที่เขาจะ โย่ บุนเฮล สิ่งที่เธอทำลงไปในการประชุมนี้สุดๆจริงๆเลยนะ ปีศาจแห่งความฝัน ปีศาจกาม อินคิวบัส ข้าก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอวางแผนอะไรไว้ แต่ระวังไว้หน่อยเถอะ พวกทวยเทพน่ะโหดร้าย แล้วก็เห็นแก่ตัว แต่ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ถ้ามีอะไรก็ข้าจะปกป้องเจ้าเอง บุญฮิล แต่ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเจ้าล่ะนะ ช่างเป็นกิริยาที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ข้าสนใจในตัวเจ้ามานานแล้ว รู้ไหม ข้าสงสัยเหลือเกินบุญฮิล ผู้สูงศักดิ์คนนั้น ชื่อเสียงอย่างไรกันนะ เชียบฮ่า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  ข้าไม่ได้ก้มลงเพราะเจ้าหรอกนะ ฮะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วสินะคะ ท่านทอ เทพแอสการ์ดที่แข็งแกร่งที่สุดทอ ตำนานนอร์ส ไอ้ทอเทพเจ้าคนนั้นน่ะเหรอ เขามาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย คุกเข่า คุกเข่า เราต้องรีบคุกเข่าไม่งั้น บุนฮิล เจ้าวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ดิฉันไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดอะไรอยู่ ช่างเถอะ อย่าทำให้ข้าผิดหวังละกัน ไม่งั้นข้าจะสังหารเจ้าเสีย ค่ะ เกือบจะฉี่ราดแน่ ท่านพี่ยังดูสุขุมอยู่ได้ไงนี่คะ ข้าดูสุขุมในสายตาเจ้าสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี เอ๊ะ ท่านพี่บุญฮิว รีบไปกันเถอะแกอา เราต้องไปคัดเลือกมนุษย์ 13 คนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ มนุษย์แบบไหนกันที่จะโค่นเทพเจ้าแบบนั้นได้ ใจเย็นนะแกอา ข้าได้เลือกแนวหน้าของมวลมนุษยชาติเอาไว้แล้ว เขาคนนั้นจะต้องทำได้แน่ๆ ข้าอาจจะเจอเขาในสนามรบ เขาอาจจะเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วแหละ ไม่สิ เป็นนักรบที่อันตรายที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุด ไม่น่า เจ้าหมอนั่น เจ้านั่นมันอันตรายเกินไป สนามประลองวัลฮาลลา นี่เป็นเวลาที่พวกเรารอคอยมาอย่างเนิ่นนาน ผู้เฝ้ามองแห่งจุดจบ ไฮแดมนอส เวลาที่แตรนี้ถูกเป่า เวลาที่การประลองจะเริ่มขึ้นกำลังจะมาถึงแล้ว พวกท่านพร้อมกันหรือยัง กฎนั้นง่ายนิดเดียวสู้จนตายกันไปข้าง ชัยชนะตัดสินกันด้วยจุดจบของอีกฝ่าย ถึงเวลาแล้วค่ะ ท่านพี่บุญฮิว คู่แรก แนวหน้าจากฝั่งทวยเทพ เทพองค์นี้ เป็นที่รู้จักของทุกคนในที่นี้ใครๆต้องการเห็นเขาเอาจริง ค้อนโยเนียของเขาสามารถแยกทะเลออกจากพื้นดิน ถ้าเขาไม่ออกมาสู้แล้วใครจะมาแทนเขากันล่ะ มีชีวิตเพื่อต่อสู้สู้จนวันตาย แข็งแกร่งในสุดแอสการ์ดนักรบแห่งสายฟ้าผู้บ้าคลั่ง เทพทอ บทขยี้พวกมันให้สิ้นซากซะ ว่าแล้วว่าพวกเขาต้องส่งทอมาเป็นตัวแทน และอีกฝ่ายของลานประลอง ตัวแทนของมยุษยชาติ เขาก็คือชายคนนี้ มันจะจบลงตรงนี้งั้นเหรอ ประวัติศาสตร์มันยาวนานกว่า7 ล้านปี มันจะถูกลืมเลือนณที่นี้หรือ7 ล้านปีแห่งความเย่อหยิ่ง ไม่ ไม่ บุรุษผู้นี้สืบทอด เจตนารมณ์ของมวลมนุษยชาติ ได้ยินไหม จะมีใครอีกถ้าไม่ใช่เขา ผู้ชายคนนี้จะถูกกลืนกินโดยทวยเทพงั้นหรือ เขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ มีใครคัดค้านไหม วีรชนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ตัวแทนฝั่งเทพเจ้าธอร์ เฮ้ยอนาโมตตะไบกันมันอนามิอนามิตาปุ มนุษย์เอ๋ย หยุดสวดภาวนาเสียเถอะ เพราะว่าอีกฝ่ายที่เราต้องโค่นน่ะ แร็กนาร็อกศึกแรก ก็ไม่ใช่ใครเสียจากเทพเจ้าที่พวกเจ้าสวดภาวนานั่นแหละ เริ่มได้